สวัสดีท่านผู้ชมครับเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ 1 มีนาคม ปี 2566 กันนะครับ ก็เป็นประจำนะครับหลังตลาดปิดในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับมาดูในตลาดของวันนี้กันนะครับวันนี้เซ็ตลบไป 2 จุดนะครับเห็นลบน้อยๆอย่างนี้แต่เอาเรื่องนะเพราะว่าตอนเช้าเปิดไปที่ 1,627 จุดแต่ตอนปิดดันเหลือแค่ 1,619 จุดเองนะครับซึ่งได้แท่งแดงมาเรียบร้อยแล้วก็ตำแหน่งการยืนก็ยังยืน ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA นะครับเราใช้เส้น 5 วันกับ 10 วันเพราะฉะนั้นเซ็ตบอกเลยยังโงหัวไม่ขึ้นนะครับก็ยังมองดูแล้วเป็นตลาดที่ ค่อนข้างแย่นะครับในมุมมองของ นักลงทุนนะครับตรงนี้ ก็เรียกได้ว่า ลงทุนยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่เราสแกนได้ก็ยังพอมีหาให้ได้บ้างนะครับ หาให้ได้บ้างสวยบ้างไม่สวยบ้างไงก็มาดูกัน นะครับ มาดูตัวแรกครับ BEM BEM วันนี้ครับปลายแอบเชิดขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่จะรอดไหมนะครับ แต่ผมว่ามองว่าสัญญาณก็คงดีกว่าเซตนะครับเซตมันคว่ำนะครับตัวนี้มัน มี จุดดีดตัวประมาณ9บาทถ้วนเลยจำง่ายนะตัวนี้เลขสวยนะครับ9บาทถ้วนแล้วก็มีแนวต้านนะครับสำหรับ BEM นะครับ10บาท10สตางค์นะครับสำหรับตัว BEM หลุด9บาทคัดทิ้งอย่างเดียว นะครับถ้าไม่หลุด ได้ลุ้นประมาณ10บาทยังมีอัพไซด์อยู่พอสมควรแล้วมันก็ไม่ใช่หุ้นปั่นด้วยนะมันเป็นหุ้นที่ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับตัว BEM นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับ คนที่ค่อยๆถือค่อยๆไปนะครับ ก็จริงหุ้นตัวนี้ผมว่าถือชิลได้นะไม่น่าจะมี เขาเรียกว่า อาการปั่นราคาหรือทุบรุนแรงอะไรมากนะสำหรับตัวนี้นะครับก็แกว่งอยู่ประมาณ9บาทกับ10บาทอยู่แถวนี้ตลอดนะครับสำหรับตัว BEM มาดูตัวถัดไปนะครับ ที่เราเอามาฝากกันก็คือ KCE KCE ยังไม่มี buy signal ของ EMA นะครับแต่ว่าโค้งเริ่มมีความโค้งเห็นแนวต้าน 58.5 ฐานนะครับของเรามาจาก 45.25 นะครับฐานตรงนี้เลยครับเป็นแท่งคู่กันเลย เพราะนั้นโซนนี้ครับเป็นโซนเก็บนะผมว่าโซน 46 47อะไรแถวเนี้ยแท่งเนี้ยนะฮะ เส้น EMA ทั้งสองเส้นเริ่มโค้งเข้าหากันนะฮะหลังจากที่ เกิดการลงอย่างรุนแรงเมื่อประมาณวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาก็ตอนนี้ผ่านมาได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้ว ยังไม่กลับตัวแต่ว่าดูความ เขาเรียกว่า โมเมนตัมเชิงลบของเขาเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะเริ่มน้อยแล้วพยายามจะกลับตัวด้วยตรงนี้นะ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับใน การกลับตัวของเขา ก็อยากจะได้อีกแท่งยาวๆอย่างเงี้ยสูงๆหน่อยครับยืนอยู่ประมาณเนี้ยตั้นตรงนี้ครับจะเกิด Golden Cross แล้วก็สวยเลยครับสำหรับตัว KCE เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็เป็นโซนสะสมไปก่อนนะครับ โซนสะสมไปแถวๆ46ถึง47 บาท นะครับแนวต้าน 58 บาทจุด5นะครับสำหรับตัว KCE ครับเป็นแนวสะสมถือรอนะครับตรงนี้ ไม่ควรจะหลุด 45.25 ถ้าหลุดให้คัดทิ้งนะครับ มาดู KCE มาแล้วนะครับในกลุ่มเดียวกันเลยนะฮะฮาน่า ครับ ฮาน่าก็มีเชิดปลายนะครับ เกิด dead cross มาเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับก็ยาวมาจนถึงสิ้นเดือนแล้วก็เริ่มต้นเดือนใหม่วันนี้มี Golden Cross ให้เห็นแล้วนะครับแท่งนี้ นะครับเป็นแท่ง Golden Cross นะครับตรง cross ปลายนะครับ จะเป็น buy signal อย่างหนึ่งของ EMA นะครับตรงนี้ แนวต้าน64ขออภัยครับ65 บาท นะครับฐานของ HANA นะครับ54บาท75 สตางค์ครับจุด buy อยู่ประมาณ57บาท50 สตางค์ถึง60 บาทนะครับอยู่ตรงแท่งนี้เลย งั้นแท่งนี้จะต้องเข้า buy นะครับ แล้วก็ไม่ควรจะหลุด 54.75 นะครับถ้าหลุดจะทรงจะไม่ดี นะครับ มาดูอีกตัวนะครับอีกตัวที่เราเอามาฝากวันนี้อาจจะมีไม่เยอะนะครับก็เป็นไปตามสภาพตลาด เป็นไปตามสภาพตลาดแล้วก็เป็นไปตามรูปแบบการสแกนของเรา นะครับบางทีอาจจะมีตัวอื่นที่น่าลงทุนแต่ว่ารูปแบบมันจะไม่ใช่อย่างนี้กราฟมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อาจจะมีอันนี้ไปอีกแนวหนึ่งไปนะครับอันนี้ เราขอสแกนในส่วนที่ เราชอบนะครับเราชอบทรงแบบนี้ BE8 นะครับ ฐานมาจาก55 บาทนะครับ ประมาณ55 บาท แนวต้านนะครับ70 บาท ครับแนวต้าน70 เส้น EMA นะครับเริ่มโค้งเข้าหากันนะครับเริ่มโค้งเป็น ตะขอนะครับตรงนี้ครับแต่จากนั้น สิ่งที่คาดหวังก็คือ มีแท่งอย่างเงี้ยนะครับมีแท่งอย่างนี้อีกสักหนึ่งแท่งจุด ของ EMA เส้น5วันกับ10วันมันจะเริ่มติดกันชนกันหรือไม่ก็คลอสเลยครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแท่งนี้ว่าเราจะเขียวแรงแค่ไหนแต่ถ้ายืนต่ำนะยืนต่ำหรือว่าแดงนะมันจะไม่เกิด buy signal มันยังไม่เกิด buy signal ตรงนี้ก็ ถามว่าลงทุนได้ไหมผมว่าเสี่ยงเก็บเบาๆก่อนได้นะบางทีมันอาจจะยังไม่ cross ก็ได้ แต่ว่า สิ่งที่เราเห็นในสองรอบล่าสุดก็คือ เขามี low ที่ยกขึ้นนะ ใน time frame day นะครับเขายก low ตรงนี้ขึ้นยกมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ ลอง เฝ้าสะสมไว้สำหรับตัวนี้นะครับ volume สูงไหมไม่สูงมากไม่สูงมากนะครับวันนี้เทรดกันล้านกว่าหุ้น แต่ก็พอที่จะเข้าไปเก็บได้นะครับแต่ว่าใจเย็นๆนิดหนึ่งมันยังไม่ volume มันยังไม่เข้าเยอะมากนะครับสำหรับตัว BE8 ตรงนี้ รอบนี้ก็ ลงมาจาก60ลงมาจาก70เลยทีเดียวนะ ลงมาจาก70มาเหลืออยู่ประมาณ55ผมว่า เป็นราคาที่น่าเฝ้าติดตามเหมือนกันนะครับมันก็ถือว่าเกิด ซับแรงขายมาพอสมควรแล้วสำหรับตัว BE8 นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อาจจะไม่เยอะมากนะครับอาจจะไม่เยอะมากเดี๋ยวก็สแกนได้เยอะเจอเยอะก็ให้การบ้านเยอะสแกนได้น้อยเจอน้อยก็ให้การบ้านน้อยก็เป็นไปตามสภาพตลาดนะครับแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe ของเราเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันอีกครั้งในวันศุกร์หลังตลาดปิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับสวัสดีครับ